สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้นะครับผมกับผมพี่ดำนะฮะแล้วก็ กูบอกว่าถามว่าใคร ใคร กูไหน
ยังไม่ครับ
ก็เหยานะฮะวันนี้มีเกมบุกบ้านผมนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ไม่เป็นสุขนะอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่ค่อยสบายดี
โอ๊ยมึงก็เลิกยิงไปจากไอ้ก่อนไลฟ์ยิงเหยาไปประมาณ10 กว่านัดเลยคุณ
ใครยิงผมไม่ได้ทำร้ายเขา
ร้อย
อย่าบ่น <laughs> สัตว์ เรื่องที่ว่าวันนี้เหยานะฮะซื้อของมาค่อนข้างเยอะเป็นหมาล่าแล้วก็ขนมมากมายที่มาจากจีนนะขนมเจ๊กนะวันนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่เขาซื้อขนมให้ผมซึ่งผมโอเคมากๆนะ
โอ๊ยไอ้จู้
ไอ้จูลูกพ่อไอ้จูมันตายแล้วไอ้จูโดนเจ๊กตีวันนี้ก็เราจะมารีวิวขนมเจ๊กเป็นขนมที่ไอ้เหยาแม่งเอามาให้โคตรเยอะเลย
เรากันมา
มันอ่านเรียกว่าอะไรนะ
เรากันมา
เรากันหมา
เรากันมาอันนั้นกลัวปลา
ไดโนเสาร์ย่างแหมคนจีนเนี่ยเขานิยมกินดีนะเนี่ยโอเคเริ่มจากอะไรดีทุกคนรู้สึกว่าวันนี้อยากกินเลว่ะเอาเลมากินก่อนแล้วกันอย่างแรก
ไก่ เฮ้ยรถกัน
อันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้อ่านว่ากกก
เลิกเชื่อ
อ่านว่าบิงชิลิง
เลิกเชื่อ
กกกก flavor
อร่อยวะ มันก็รสแตงกวา
ก็แตงกวาไงแต่ในหัวกูไม่ได้คิดถึงแตงกวากูคิดถึงสาหร่าย
มึงโอ๊ยมึงค่อยๆกินก็ได้
อร่อยดิไอ้เจ๊กแม่งขโมยไปกินแล้วไอ้เหี้ยอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรวะเหรอปลากลัว
ปลากลัว ไม่ใช่กลัวปลา
กลัวปลาคือแบบเห็นปลาแล้วมัน
กูก็ไม่เคยกินนะ
จืดชิบหายไอ้เหี้ย
ไม่จืดอร่อย
จืด
รสหม่าล่า ตอนเด็กกินอ่ะ
ยึดแม่นี่ก็จืดเลยสัส
ไม่จืดมึ
มันจืดมันจืด
งกินใหม่ คล้ายๆซันไบต์อ่ะเธอ ขนมคล้ายๆ
จืดว่ะจริง จืด
กูกินแล้วไม่จืด
มันจืดแฟนเขาทะเลาะกัน
หยุดมึงหยุด
มันจืดกูบอกมันจืดมันจืด มันจืดไหม
ไม่จืด
อ่ะโอเคอันนี้อะไร
ปีกไก่รสเผ็ด
อันนี้คือปีกไก่แบบไหน
ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินอ่ะไม่เคย
โอ้โห ปีกไก่แม่งแบบเล็กกว่านิ้วก้อยกูอีกอะดูดิแม่งเล็กกว่านิ้วก้อยกูอีกไก่พันธุ์ไหนวะเนี่ยแม่งมาจากลุ่มแม่น้ำกกกกหรือเปล่าแล้วทีนี้ประเด็นก็คือมิ่งอยู่4 ชิ้นไอ้เหี้ยมันเรียกอ่านว่าอะไรวะ
ไม่ต้องถ้าอาราจี
โอ้ แม่งมีขนอะไรมาด้วยไอ้สัตว์
กูว่ามันเค็มอ่ะ
เหมือนด้วยเหี้ย
มึงว่าแปลกๆป่ะกูว่ากูกินได้
เหมือนปลาร้าไอ้เหี้ยไม่มันเหมือน
กูว่ามันก็อร่อยดีนะ
มันเค็มอ่ะ เค็มมากคุณนึกถึงรสชาติไก่แต่ว่ามันเหมือนปลาเค็มมากอีสานกว่าที่มันเค็มมาก อันนี้อะไรขนมปังใช่ไหม
ขนมปังไส้ไข่แดง
เฮ้ยต้องมันเล่นอันนี้น่าจะรอด
อะไรวะ
มันก็กินได้อ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกอันนี้อร่อยนี่งงก็คืออันนี้อะไรรอดเหรอ
หลอกกันมา
เรากันมา
น้ำให้ไปเอาช้อนมาตัก ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ แล้วนี่เลยเหรอมึงไม่ได้ไปเอาช้อน
ยังไม่สะใจเว้ย
เอาช้อน
เค็ม
กูบอกแล้วไงว่ามันเค็มไอ้เหี้ย
ไม่เค็มตับเลยเหี้ยบอกให้
มันคล้ายๆแบบซอสอ่ะ
มันไม่ผิดเลยคือแต่อย่างแรกที่กูสัมผัสได้คือ แม่งเค็มเค็มปีเลยสัตว์แต่ว่าได้กินอะข้าวได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่
มึงรู้จักเต้าเจี้ยวไหมเต้าเจี้ยวเหลากันมา
แล้วกันมาคือเต้าเจี้ยว
เออ original คือเต้าเจี้ยวอันนี้เลย
เอาจริงอ่ะไอ้ที่ผ่านจริงๆอ่ะว่าไอ้ขนมเนี้ยนั่งผ่านเดียผ่าน
ตัวปลาเนี่ย
ไม่แย่ก็ผ่านก็ได้ อันนี้เป็นหม่าล่าใช่ไหม
ใช่
อันนี้กูต้องรีวิวคนจีนไหมอ๋อชื่อว่า中国称的狗公狗公啊我小我小我小小我我该小我狗公
ทำไมเปิดเป็นไฮไลท์ตอนสุดท้ายวะ
เป็นไฮไลท์แต่มึงไม่คิดว่ามันจะใช้เวลาสุกกันเหรอวะ
เออใช้เวลาสุก15 นาที เฮ้ยเดี๋ยวมึงให้กูอ่านแป๊บนึงมันคือหม่าล่าหม้อจีนอะหม่าล่าหม้อจีนที่มันเป็นเลือดหมูอะ
หมาล่าเลือดหมา
เลือดหมูอะ
อ๋อหมูไม่ใช่หมากูนึกว่า
มาจากเฉิงตูเลย
มาจากเฉิงตูเหรอวะไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ชอบตู
ไม่ได้หมายถึงตู
อ๋อชอบเฉิงตูใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เฉิงตูเออไม่ชอบตู่ไอ้เหี้ยโอเคอันนี้เป็นเอ็นเบ็ดนะเบ็ดตกปลาเหี้ยมันเหมือนจริงๆเนี่ยมันดูดิจริงๆโอ้ยคือทุกคนดูความวุ้นเส้นคือมันไม่ใช่วุ้นเส้นอ่ะมันเหมือนเอ็นเบ็ดตกปลาไอ้เหี้ยชัดเลยสัตว์เอ็นเบ็ดไอ้เหี้ย
มันคือวุ้นเส้น
<laughs> เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยเอ็นเบ็ดม้วนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์วุ้นเส้นโพลิเมอร์ <laughs> แล้วก็มีอะไรตะเกียบอันนี้กินได้ไหม
บ้านมึงกินตะเกียบเหรอ
เอ้าเขากินได้ไอ้เหี้ย
กูจะฟ้องพ่อ
โอ้ไม่เย็นไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยน้ำมัน
มันคือ
ก้อนซุป
ใช่
มันคือก้อนซุป
ก้อนซุปที่ผสมไขมันวัว
ก้อนซุปไขมันวัวด้วยไอ้เหี้ยซองมาม่าใช่ไหมเส้นมาม่าบ้านเราอ่ะก้อนใหญ่เท่านี้ใช่ไหมซองไม่เล็กเท่านี้แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยซองแม่งใหญ่เท่าเส้น ไม่แปลกใจแล้วอัตราการอ้วนตายของคนจีนนั่นเป็นยังไงไอ้เหี้ยคนจีนไม่ใส่แต่น้ำมันน่ะ
หอมน้ำมันไง
ผม มันไม่ใช่แบบมันแบบอร่อยมันแบบมัน oily อ่ะแมนโคตรมันเลยเหี้ยมันกว่าน้ำมันอีกโอ้
ว่า มึงเอาโอ้แทนที่มึงโอ้
โอเคปิดฝาโอ้เขามีอาวุธให้ผมด้วยครับทุกคนเขามีมีดมึงโดนกูแทงแน่สัตว์มึงดูเหี้ย
ตัด ว้า โอ้ย
มึงดูปามีด
โอ้ยเหี้ย
15 นาทีนะ
ใช่โอ้ยอ่ะมึงหยุด มันเปื้อน
โอ้ตีมันตีขากูมันอะไรกูมันตีกู อะไรกูมันฆ่ากูมันทำร้าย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 กูกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้ มาเหี้ย โอ้โห
บอกแล้ว
แหมไอ้ก็ อันนี้อย่างแรกเลยกูตะลึงมากโตเห็นรอบแรกใช่ไหมมันคือไข่เว้ยว่าอันนี้ก็น่าจะโอกาสรอดไม่รอดไม่รู้แหละกูรู้อย่างเดียวแหละว่ากูเตรียมตัวอ้วกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไอ้เหยาให้ลงถุงแล้ว กินไม่แย่กูขอกรรไกรดิกูขอคัตเตอร์กูหน่อยไม่แกะยากชิบหายเลยไอ้สัตว์
มันมีที่ให้แกะนี่ไง
เอา แล้วมันเสือกแกะออก
อ๋อนี่มันไข่เค็ม
ไข่เค็มมากูอยากลองไข่เค็มจีนนี้วันนี้เราจะมาลองกินไข่เค็มจีนกันปวดชั่วปวดชั่วกกกอาก็จะกกก ว้าก็สอนกัน
ว่ามึงปัญญาอ่อนนะ
เค็มว่ะเฮียเค็ม
เยี่ยมเอาเลยนะ โอ๊ย โอ๊ย
เค็มชิบหายเลยมันไม่ได้เค็มเหมือนบ้านเราอ่ะมันเค็มแบบเค็มชิบหายเลยอันนี้ดูน่าจะผ่านแล้วแหละอันนี้เยลลี่เจ๊กป้าควรซื้อแล้วกิน
โอ้ไอสัตว์คำเดียวหมดซองกูขอสักอันนึงกูยังไม่ทันได้กินเลยกูนั่งมองตาแบบแป๋วอยู่ใต้โต๊ะเลยกูจะกินยังไง
อ่ะเอาละ
เหี้ย
อันนี้ กูเห็นพริกแล้วกูท้อแม่ง
ให้กูแกะให้ไหม
อ่ะแกะกูละ มันแกะได้ โอ้
โอ๊ย
ไม่อ่ะอร่อยอันนี้อะไร อันนี้คือบ๊วย
ไว้
บ๊วยขอโทษนะ สัตว์กูนึกว่าหนังควายจี มันหนังควายจี อันนี้ได้อันนี้ได้อร่อยอันนี้อะไร โอ้โห ไอสัตว์เอ้ยแพ็กเกจดองเค็มไอ้เหี้ย เป๊ะเลยเป๊ะเหมือนไอตัวที่แล้วเลยเหี้ย
ว่ารสชาติจะเหมือน
เหม็นกว่าด้วยเหี้ย ไม่แย่แต่กูไม่กินดีกว่ากูอาจจะไม่ชอบของพวกนี้ก็ได้
เอออาจจะเป็นเพราะว่ากูเป็นเจ๊กก็ได้กูเลยโอเค
ใช่เพราะมึงเป็นเจ๊กมึงเลยโอเคถ้าเป็นกูใช่ไหมอ๋อไม่แดกโอเคมาถึงจุดไคลแม็กซ์วันนี้ละกับอาหารเจ๊กนะยังเหลืออยู่อันหนึ่งอู้แมน แมนไขมันล้วนๆไอสัตว์เอ้ยโอ้เส้นเอ็นนะวันนี้โอเคโอ้โหช่างแม่งเลยนะคนๆไป
มึงค่อยๆคนมันเลอะไอ้
มันตีขากูกับพี่ผมจะไม่ทำเลยครับพี่ผมจะไม่ทำเลยครับพี่ผมจะไม่ทำ
สะบัดรถกู
จำไว้นะทุกคนถ้าผมไม่รอดจากที่นี่ก็ผมรอฟอกไตทุกคน
เนี่ย มีอยู่ส่วนใหญ่ที่เขามา ร้อนมัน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 ร้อนกินน้ำตามสิน้ำไอ้เหี้ย
แม่งเค็มไม่พอมันชาลิ้นด้วยเหี้ย
ที่จินดาเขากินอ่ะค่อยนะค่อยๆมันร้อนนะมาแห้งไม่ใช่เส้นแบบเส้นนี้
ร้อน
แต่ว่า
น้ำลายกูไหลแล้วเหี้ย
คน โอ้ยเหี้ยกูตกใจมึงจะแหกปากทำ เพื่ออะไร
ปากกูหายไปแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวกูจัดการอะไรก่อน
นะพาทัวร์บ้านพี่ดำนะฮะขึ้นมาปุ๊บห้องโถงนะฮะห้องโถงเดินไปอย่านอนห้องนี้นอนห้องแม่พี่ดำนะฮะนอนห้องแม่พี่ดำตรงนี้เรามาดูห้องพี่ดำกันนะฮะ เดินเข้ามาปุ๊บ